วันนี้เอาน้องชาเขียว Honda Monkey ไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้เราตั้งใจไปถ่ายอยู่ ร้านซ่อมรถด้านนอกครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง พอรอบแรกเราไปถ่ายอยู่ที่ขับเฮาส์บางแสนนะครับ ก็ระยะทางก็ไกลไปไม่ค่อยสะดวก เราก็เลือกถ่ายที่ว่า ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ใกล้บ้านเราเนี่ย สะดวก รอบนี้ก็จะเป็นช่วง สามพัน กว่าโล ที่เราถ่าย ถ่ายปีละครั้ง รอบแรกเราถ่ายไปช่วง หนึ่งพัน โล อันนี้รอบที่สอง สามพัน กว่าโล ปีนี้ ก็เดี๋ยวเดินทางกันเลย เราก็มาถึงร้านนะ ก็ให้ช่างทำ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ตั้งโซ่ ครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่
ดำปีเลยนะ เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งไงเนี่ย
ก็จะมีถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
เดือนหน้ามันจะครบปีพอดี
ตั้งโซ่ โซ่แป๊บเดียวมันก็หย่อน แล้วก็หยอดน้ำมัน ก็รวมค่าน้ำมันเครื่องแล้วก็ค่า ค่าแรงตั้งโซ่ก็ ค่าใช้จ่ายก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้ววันนี้เรามาทำด้านนอก ร้านซ่อมรถด้านนอกครับ ที่อยู่ใกล้บ้านเรา ถ้าเราไปขับเฮาส์ก็ประมาณสัก พันกว่าบาท รอบแรกที่เราไปก็พันกว่าบาท นี่รอบที่สองก็ ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ใกล้ด้วยสะดวกด้วย รอบแรกไปเปลี่ยนนู่นต้องบางแสนเลย
มันไม่เปลี่ยนนู่นนะ
<laughs> ขับเฮานู่นนะ ขับเฮาบางแสนนะที่ออกรถอะนะ
เฮ้ยไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนู่นหรอก
ก็นั่นแหละ
เปลี่ยนที่ไหนก็เสียตังค์
เออเสียตังค์หมด รถเราเองเราจะเปลี่ยนที่ไหนก็ได้ พูดถึงนะ ขี่ไปต้องไกลไงโอ้คิดไปคิดมาไม่รู้ไปทำไม ไปเปลี่ยนนานด้วยถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ชั่วโมงกว่าเลย
รอไปชั่วโมงเนี่ย
เป็นชั่วโมงเลยไม่รู้อะไร ถ่ายน้ำมันเครื่องเฉย ขับไปต้องไกลด้วย รถก็เยอะ ก็เลยไม่ไปละไม่เปลี่ยนละ ไม่ได้มีผลอะไรละ
ออกมาจากร้านมาแล้วยังไงก็เสียตังค์อย่างเดียว
เสียตังค์อยู่แล้ว
ไม่มีฟรีอ่ะ
วันนั้นจำได้อยู่หมดไปพันกว่าบาทถ่ายน้ำมันเครื่อง โอ้ไม่รู้อะไร บินรายการไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
หนักกว่าเปลี่ยนข้างนอกอีกนะ
เออหนักกว่าอีก ไม่ได้เข้าไปดูเขาเปลี่ยนหรอกไม่รู้รายการอะไรบ้างก็ไม่รู้ล่ะ
เขาไม่ให้เข้า
เขาไม่เข้าไปข้างใน สตาร์ทเท้าก็ไม่มีนะ <laughs> รุ่นนี้โอ้
ใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้ว
โอ้
อย่างในมันยังไม่มีเลย
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย สตาร์ทเท้าไม่มียางในไม่มี ขาตั้งคู่ก็ยังไม่มีแล้วตอนนี้
แบตหมด ไม่มีแบตหมดก็ใช้ไม่ได้นะตัวเนี้ย
โอ้โห สู้รุ่นเก่าๆไม่ได้นะ จะตั้งโซ่ยังไม่รู้จะตั้งยังไงก็ไม่รู้ขาตั้งคู่ก็ไม่มี
ตั้งได้
ได้ละ แต่ชอบที่ว่าถังน้ำมันมันใส่ได้เยอะดี
โป่งนั่นเนี่ยข้างในอ่ะ โอ้ยน้ำมันเพียบเลย
น้ำมันเพียบ อัดน้ำมันอย่างเดียว ขับหน้าฝนแล้วลุยมากเลยอันนี้